ามที่ถามมาก็คือ มันยุติธรรมแล้วหรือ ข้างบ้าน เขาร้องเรียน เขาร้องเรียนว่าพ่อค้าไก่ปิ้งอ่ะเขาพ่อค้าไก่ย่างเนี่ยทำสกปรก เขาร้องเรียนเรื่องการสับหมูสับอะไรไปเทศบาลปากเกร็ดเทศบาลก็ไวเหลือเกิน ปรับรายวันวันละห้าพันซะเลย จำไว้ครับ ค้าขายอะไรถ้าเกิดมีเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบ ระวังเพื่อนบ้านร้องเรียนไปเทศบาลนะจ๊ะ
เดือดร้อนยังไงบ้าง
คือเวลาเขาเสียบหมูนะเขาจะต้องหันมาทางบ้านฉันนะ แล้วสูบบุหรี่ด้วย คุณลองคิดดูสิ สูบบุหรี่เข้าไปในบ้านฉันนะ แล้วบ้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวเนี่ย มันจะไประบายที่ไหน ฮะขนาดฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ อืม
อ่าทีนี้ก็มามุมของคนที่ถูกปรับฟังทนายไพศาลไว้นะร้านปิ้งไก่ร้านข้าวโพดไม่มีตังค์จ่ายในสามสิบวันก็ไม่ต้องจ่ายครับก็ให้ทางเทศบาลไปร้องทุกข์ตำรวจพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็เรียกท่านมาคุยเดี๋ยวเขาก็ปล่อยไงเพราะเรียกเข้าพบเล็กน้อยอ่ะ
หลายคนคงได้ฟังหลายมุมหลายด้านไปแล้วนะครับสำหรับกรณีที่เทศบาลปากเกร็ดเนี่ยนะครับได้มีการปรับ พ่อค้าขายไก่ปิ้งขายไก่ย่างเนี่ย สูงถึง หนึ่งจุดห้า แสนก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หลายคนก็เลยงงตอนแรกข่าวมันออกไปเนี่ยว่าเฮ้ยมันคนหาเช้ากินค่ำทำไมถึงไปปรับขนาดนี้อะไรต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยกระแสสังคมโดยเฉพาะในโซเชียลเนี่ยก็แตกเป็นสองมุมครับในอีกมุมหนึ่งคือ ก็คือเห็นใจนะคนที่ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำทั้งสองเคสก็คือเคสร้านไก่ปิ้งที่โดนไปประมาณแสนห้าแล้วก็เคสป้าที่ขายข้าวโพดต้มเนี่ยก็โดนไปอีก เก้าหมื่น บาทมันก็เลยเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการว่าแบบเฮ้ย ทำไมถึงไปปรับพ่อค้าแม่ขายสูงถึงขนาดนี้เทศบาลรังแกคนทำมาหากินหรือเปล่า วันนี้เนี่ยมันมีสองมุมก็คือมุมฝั่งเทศบาลแล้วก็ฝั่งของ พ่อค้าแม่ค้าที่เขามาออกโหนกระแสกันนะครับ มันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็จบนะครับส่วน คุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับมันค่อนข้างที่จะต้องฟังในหลายๆมุมหลายๆด้านนะครับอย่างที่บอกว่าค่าปรับเนี่ยคือถามว่ามันสูงจริงไหมมันสูงจริง มันสูงจริงนะครับแสนห้าเนี่ยคือกำไรวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย เองเคสร้านไก่ปิ้งเนี่ยนะครับ แต่แน่นอนครับเรื่องโดยเฉพาะร้านไก่ปิ้งเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะเพราะมันมีคนร้องเรียน มันมีคนร้องเรียนเขาจ้างลูกจ้างคนหนึ่งชื่อว่าป้าแตนอยู่ละแวกบ้านนั่นแหละครับป้าแตนเนี่ยนะครับมีการนำไก่สดๆเนี่ยที่มาลงมาส่งไว้ที่บ้านของพ่อค้าขายไก่เนี่ยเอาไปทำที่บ้านตัวเองเมื่อเอาไปเสียบไม้เอาไปสับที่บ้านตัวเองมันมีเสียงดังมีกลิ่นเหม็น นะจนกระทั่งเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งคือป้าอีทครับ ไปร้องกับเทศบาลทั้งเสียงดังนะเปิดลำโพงเสียงดังด้วยสับไก่เสียงดัง นะแล้วก็กลางค่ำกลางคืนแล้วก็เสียงดังกลิ่นบุหรี่ เออมีกลิ่นบุหรี่ด้วยนะเพราะ ป้าแตนเนี่ยลูกจ้างร้านพ่อค้าไก่เนี่ยแกสูบบุหรี่นะไปร้องกับเทศบาลครับจนเป็นเรื่อง นะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่เขาร้องนี่คือเขาร้องป้าแตนลูกจ้างเพราะร้าน ไก่ปิ้งเนี่ย เขาไม่ได้ปิ้งไก่หน้าบ้านนะครับหลายหลายคนเข้าใจแบบนั้นแต่เขามีการประกอบก็คือมีการเขาเรียกว่าเสียบไก่ใส่ไม้แล้วก็เอาใส่กล่องพลาสติก ไปปิ้งข้างนอกไปขายข้างนอกเออแต่เทศบาลก็เห็นบอกว่ามีข้อมูลว่าปิ้งในบ้านเหมือนกันด้วยมันก็เลยเป็นประเด็นอีก วันนี้มันมีหลายมุมแล้วข้อกฎหมายซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วก็เป็นความรู้นะหลายคนบอกโอ๊ยไม่กล้าไม่กล้าปิ้งอะไรในบ้านเลยกลัวเพื่อนบ้านไปร้องเดี๋ยวเสียเงินแสนห้าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับลองไปไล่ดูข้อมูลกันก่อนแล้วก็มีมุมจากทางฝั่งของป้าอีทด้วยนะป้าอีทคือบ้านอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเขาก็เดือดร้อนจากเออการประกอบธุรกิจก็คือที่มีลูกจ้างเนี่ยไปเสียบไก่มีแมงวงแมงวันบินไปบ้านอะไรหลายๆอย่าง เนี่ยครับลองไปดูฐานความผิดประมาณสามข้อหลักๆที่ทำให้ค่าปรับเนี่ยพุ่งไปถึงหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า แสนนะข้อแรกนี่คือการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยไม่รับอนุญาตตามพรบสาธารณสุขมาตราสามสิบแปดและมาตราเจ็ดสิบสองค่าปรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ประการที่สองก็คือมีหนังสือแจ้งให้หยุดประกอบกิจการแต่ยังฝ่าฝืนพรบสาธารณสุขมาตราสี่สิบห้าและมาตราแปดสิบค่าปรับก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ประการที่สามครับยังดำเนินกิจการและฝ่าฝืนคำสั่งไม่ปฏิบัติตามพรบสาธารณสุขค่าปรับ สามพัน บาทต่อวันรวมเป็นรวมเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบแปดวันเป็นเงิน แปดหมื่นสี่พัน บาทยอดรวมเลยออกมา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มันก็เลยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจคือ ทางเทศบาลเนี่ยหลังจากที่มันมีการร้องเรียนโดยป้าอีทเนี่ยนะครับเขาก็มีการ เออเขาร้องเรื่องสุขลักษณะแล้วก็กลิ่นเหม็นนะก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้คำแนะนำปรับปรุงตามไทม์ไลน์นะครับยี่สิบหกพยหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดนะมีคนร้องหกธันวาหกเจ็ด เจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำปรับปรุงสิบหกธันวาคมหกเจ็ดครับมีการออกคำสั่ง เจ้าพนักงานให้หยุดดำเนินกิจการทันทีเพราะเขามีการไปให้คำแนะนำแล้วก็บอกให้มาขอใบอนุญาตแต่ยังไม่มีการดำเนินการก็มีคำสั่งให้หยุดดำเนินกิจการยี่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดครับก็ประชาชนคนเดิมคือป้าอีทร้องเรียนเรื่องกลิ่นและควันนะ ต่อมาจนกระทั่งมาถึงเจ็ดมกราคมหกแปด ประชาชนก็ร้องเรียนเรื่องกลิ่นและควันอีกคือร้องเรียนหลายครั้งนะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมหกแปดครับเทศบาลลงพื้นที่ติดตามเรื่องร้องเรียนผู้ประกอบการแจ้งว่ายังไม่มีความพร้อมในการขอใบอนุญาตก็คือร้านไก่ปิ้งเนี่ยนะครับ ยี่สิบแปดมกราคมหกแปด ก็ร้องเรียนเรื่องร้องเรียนมาอีกนะครับสิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดเนี่ยก็มีการส่งเรื่องให้นิติการเพื่อดำเนินคดีครับแล้วก็ยังมีการร้องเรียนวนอยู่แบบนี้นะครับจนกระทั่งเนี่ยมันมีการส่งเอกสารอะไรต่างๆไปจริงๆตามกฎหมายมันก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ ใช่ไหมครับมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ อย่างที่ผมบอกครับว่าเรื่องนี้มันมีชาวบ้านละแวกนะเขาร้องเรียนไป คือป้าอีทอ่าลองฟังไปดูแต่บอกนะครับว่าป้าอีทเขาไม่ได้เป็นคู่กรณีหรือมีปัญหากับร้านไก่ปิ้งนะของสองเออของ อาร์มเขาชื่ออาร์มเนี่ยนะครับแล้วก็แฟนเขาเนี่ย ไม่ได้มีปัญหากับตัวธุรกิจไก่แต่มีปัญหากับ ป้าแตนป้าแตนนั่นคือลูกจ้างของร้านนี่แหละที่เขาเอาไก่ไปทำที่บ้านแล้วมันมีปัญหาเสียงดงเสียงดังกันลองฟังป้าอีทดูครับ
ใครใครเป็นคนร้องไปอะครับป้าป้า
แต่ฉันก็บอกแล้วว่า ฉันเนี่ยเป็นคนร้องเพราะว่าฉันเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากทางนี้
อ๋อ อืม เดือดร้อนยังไงป้า
คือเวลาเขาเสียบหมูนะเขาจะต้องหันมาทางบ้านฉันนะ แล้วสูบบุหรี่ด้วย
อืม
คุณลองคิดดูสิ สูบบุหรี่เข้าไปในบ้านฉันนะ แล้วบ้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวเนี่ย มันจะไประบายที่ไหน ฮะขนาดฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ อืม ฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะฉันออกทำงาน
แล้วคุณป้าได้เคยมาคุยกับบ้านหลังนี้บ้างไหมคะว่าให้เขาแก้ไขอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันได้
ฉันไม่พูดเพราะเขาก็ว่าฉันเหมือนกัน เขาก็ว่าฉันเหมือนกัน
ว่ายังไงคะ
เขาก็พูดตามภาษาเขาแหละว่า คือที่เรารู้นะไม่ได้รู้จักคนแถวนี้หรอก มีไม่กี่บ้านหรอกที่ที่เขาไอ้เนี่ยเขาเขาก็ต่างคนต่างอยู่ ถูกไหม มีแต่คนข้างนอกเล่าให้ฉันฟัง เออ แล้วมันเป็นความผิดฉันเหรอฉันถามแค่เนี้ย ฉันไม่ใช่คนเก่งมาเลยเกเรนะ ฉันทำมาหากินนะ
แล้วพอคุณป้าไปร้องแล้วทางเทศบาลเนี่ยเขาได้มีการเอ่อ
เขาออกมาตรวจ
มาไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเขามาตรวจแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทางคู่กรณีคุณป้าเนี่ยเขาโดนค่าปรับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอะค่ะคุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบมันเป็นเรื่องของทางเทศบาล เพราะเทศบาลเขาออกมาตรวจแล้วมันผิดกฎหมายเขาอะ
อืม อืม
มันผิดกฎหมายถูกไหมอะนี่มันเป็น บ้านที่อยู่อาศัยนะ
อืม
ไม่ใช่บ้านเป็นบ้านที่จะมามาประกอบการ
อืม
คุณจะทำทำก็ทำไปไม่ได้ว่าอะไร แต่ทางเนี้ย ก่อความเดือดร้อนให้ฉันคนเดียว
คนที่ก่อความเดือดร้อนให้คุณป้านี่คือใครเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็น
เขาก็เป็นคนลูกจ้างที่นี่แหละ
อ๋อ
เออ แล้วจะมาโทษฉันได้ไงฉันได้รับความเดือดร้อนเขาไม่ได้มาแก้ปัญหามีแต่ลุงมาว่าฉันด่าฉัน
อืม
เนี่ยบ้านตรงกันข้ามเนี่ย ด่าพ่อด่าแม่ฉันเลยนะ
อืม
คุณลองคิดดูเลย
บ้านตรงข้ามเขาด่าอะไรคุณป้าคะเพราะว่าเขาไม่ได้
เขารู้จักกันเขาซีกัน
อ๋อ
เออเขาว่าไอ้นั่นกัน
อืม
เราไปยืนหน้าบ้านตากผ้าก็ไม่ได้หาไปยืนมองมองหาพ่อหาแม่เหรอเอ้า
อืม
ฉันเอาไปตากผ้านะ ฉันก็ไม่เคยมีเรื่องอะไร
นี่นะครับมันก็เป็นในอีกมุมมองหนึ่งนะที่เป็นประเด็นกันอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่า ทางเทศบาลเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า มีหนังสือแจ้งไปให้หยุดประกอบกิจการแต่มันพบการฝ่าฝืนคำสั่ง ซึ่งต้องถูกปรับตามพรบสาธารณสุขนะก็จำนวนค่อนข้างจะสูงแล้วก็ยังประขายต่อไม่ฟังคำสั่งอีกเตือนไปแล้วนะก็มีการดำเนินการเป็นตัวเลขออกมาเนี่ยรวมค่าปรับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้คือในส่วนของ ร้านไก่ปิ้ง ที่เป็นประเด็นใช่ไหมครับแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกว่าในมุมของนักกฎหมายเนี่ยก็มีหลายประเด็นนะครับอย่างเช่น ทนายไพศาล นะจริงๆแล้วมีเคสป้าคนขายข้าวโพดด้วยนะเอานิดนึงป้าคนขายข้าวโพดเนี่ย วันนี้ก็มาออกโหนกระแสด้วยป้าเขาโดนประมาณ เก้าหมื่น บาทแล้วก็โอละพ่อเหมือนกันตอนแรกเนี่ยสงสารอย่างที่ผมบอกมีสองมุมอ่ะในมุมทางกฎหมายเนี่ยทางเจ้าที่เขาไม่ดำเนินการเขาก็โดนละเว้นใช่ไหมครับแต่แน่นอนตัวเลขปรับมันสูงจังทางออกเนี่ยมันต้องมาถึงระดับการ แก้ไขข้อกฎหมายอะไรอย่างนี้เคสป้าข้าวโพดเนี่ยเขาเป็นสองสามีภรรยาครับขายข้าวโพดต้มเนี่ยมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะก็ถูกปรับหนักเหมือนกันเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่กับสามีในที่ดินของคนอื่นนะย้อนเออเออเป็นบ่อปลาร้างเป็นเพิงพักต้มข้าวโพดด้วยเตาแก๊ส ส่วนบ้านพี่สาวอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีหม้อต้มข้าวโพดเหมือนกันโดยใช้เตาถ่าน เทศบาลมาติดป้ายเตือนเรื่องควันครับโดยติดที่บ้านพี่สาวเขาบอกว่าพี่สาวไม่มีบัตรประชาชนทำให้ป้าเนี่ยเอาบัตรประชาชนตัวเองมอบให้กับเทศบาลไปแทนเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจะจะเอาไปทำอะไร ไม่คิดว่าจะมีปัญหาคิดว่าเป็นพี่น้องกันปรากฏว่าพอให้บัตรไปตนเองดันโดนค่าปรับซะเอง เก้าหมื่น แต่ทางเจ้าที่เนี่ยเออบอกว่า เราเราบอกว่าเราไม่ได้ใช้ถ่านเราใช้เตาแก๊สเขาก็บอกว่าแก๊สก็ไม่ได้ก็เลยเลิกทำไปเลยกลับบ้านไปช่วงหนึ่งกลับต่างจังหวัดไป ด้านเทศบาลครับคือนางปรินดาชาวรันเป็นรองปลัดเทศบาลปากเกร็ดเนี่ยก็บอกว่าเคสคุณป้าท่านนี้เนี่ยย้อนไปเมื่อปีหกหกเนี่ยเคยทำกิจการต้มถั่วต้มข้าวโพดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และก็เคยถูกร้องเรียนมาเพราะมีการใช้ไม้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงแม้แต่กลางคืนก็ยังต้มอยู่ทำให้บ้านที่มีเด็กอ่อนเขาร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากควันและเด็กเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพเรื่องนี้จบไปนี่คือปีหกหกในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยป้ากับสามีพี่สาวเนี่ยไปอยู่ในที่ดินบ่อปลาร้างเทศบาลก็ไม่อยากจะก้าวล่วงนะว่าเป็นที่ดินของใครแล้วมีสิทธิ์จะไปอยู่อาศัยไหมแต่ที่แน่ๆคือ ที่ตรงนั้นอยู่ใกล้โรงเรียนมีนักเรียนเป็นพันคนนะปากทางก็มีอีกโรงเรียนใกล้เคียงก็มีหมู่บ้านจัดสรร มีการร้องเรียนเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องเพราะมันมีควันจากการต้มถั่วต้มข้าวโพดเป็นควันจากฟืน เทศบาลก็ลงพื้นที่ครับพบเตาถ่านหกเตาเนี่ยต้มข้าวโพดต้มถั่วและช่วงเวลาคือบ่ายสามถึงสองทุ่ม และอีกอีกช่วงหนึ่งคือตีหนึ่งถึงตีสามใช้ไม้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิง โดยตอนไปตรวจสอบเนี่ยก็ป้ากับลุงพี่สาวก็อยู่กันนะก็ ไม่ได้มีการปรับเรื่องการขายนะแต่ที่โดนก็คือเรื่องการต้มที่มันเป็นประเด็น เทศบาลก็ให้คำแนะนำไปมันก็คล้ายๆกันนะครับสองเคสนะเพราะว่าเมื่อมันมีค่าปรับออกมาขนาดนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีปัญญาจะจ่ายเพราะเขาหาเช้ากินค่ำ มันก็ต้องไปหาทางออกกันแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับทีนี้เนี่ยในมุมมองของทนายรณรงค์เนี่ยก็ได้มองเรื่องนี้ไว้ว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะเออแต่นี่คือเขาอาจจะลดหย่อนให้แล้ว ใช่ไหมครับอ่ะลองฟังในในมุมมองของทนายรณรงค์ดูครับ
เนี่ยนะครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขเนี่ยมีอำนาจสั่งให้พ่อค้าไก่ปิ้งเนี่ยหยุดการทำงานหรือแก้ไขให้ถูกต้อง โดยโดยคำสั่งหยุดตัวนี้เนี่ยจะมีค่าปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทนะอ่ะคุณตั้งไว้ก่อน ห้าหมื่น ต่อมาเนี่ยเขาสั่งให้คุณหยุดแต่คุณไม่หยุด ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงเขาปรับต่ออีกวันละ สามพัน บาท สามพัน บาทตั้งแต่เดือนมกราหรือตั้งแต่เดือนไหนจำไม่ได้ สามพัน บาทต่อวันสิบวันเท่าไหร่ครับ สามหมื่น หนึ่งเดือนเท่าไหร่ครับเกือบแสนหนึ่งเดือนเก้าเก้าหมื่น สามสิบวัน เก้าหมื่นอันนั้นแสนห้าหมื่นน่าจะประมาณสองเดือนอ่าประมาณเกือบเกือบสองเดือนค่าปรับ ค่าปรับตัวนั้นเข้าใจว่าเขาลดให้แล้วด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาปรับได้รายวันเนี่ยวันละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทแต่เขาก็ปรับแค่ สามพัน ไงผมไปดูใน สูตรการคำนวณครับ คือกฎหมายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันจะมีหนังสืออธิบายกฎหมายไว้เยอะครับที่มีการสอนทาง ทางของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เขาบอกเอาไว้ว่างี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยเทศบาลน่ะสามารถปรับได้ไม่เกินวันละ ห้าพัน บาทด้วยซ้ำ ห้าพัน บาทสิบวันแสนห้า เขาปรับแค่ สามพัน โวยซะแล้ว ทีนี้คำสั่งทางปกครองที่มีการออกมาของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยที่มีคำสั่งให้ปรับปรุงตามมาตราสี่สิบห้า หรือมาตราอื่นเนี่ยนะครับ เขาบอกเอาไว้เลยว่าอัตราโทษจำคุกเนี่ยนะของพ่อค้าไก่ปิ้งเนี่ยคือโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไอ้หลักๆเลยเนี่ยไอ้ที่มันหนักก็คือค่าปรับรายวันครับคือกฎหมายเนี่ยให้ปรับได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน แต่ด้วยความที่เศรษฐกิจไม่ดีเขาก็เลยบอกว่าถ้าเทศบาลจะปรับอย่าไปปรับถึง สองหมื่นห้าพัน เลยปรับไม่เกินวันละ ห้าพัน ก็หนักแล้ว มันก็เลยเป็นที่มาว่าเทศบาลปากเกร็ดปรับวันละ สามพัน สามพัน ก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมสำหรับเรา เคสของคุณธวัชชัย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ถ้าตรงไหน ที่เขา ปรับแล้วไม่เป็นธรรมคุณก็ต้องไปขออุทธรณ์ลดหย่อนผ่อนผ่อนปลนเอาสิทธิ์ในการอุทธรณ์ตามมาตราสี่สิบห้าเนี่ยจะต้อง อุทธรณ์ภายในสามสิบวันไปยังเทศบาลขอลดหย่อนปรับทบทวน ไม่รู้ว่าได้ทำตามขั้นตอนหรือยัง ก็ต้องไปติดต่อที่เทศบาลปากเกร็ดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ถ้าไม่สะดวกจ่ายค่าปรับที่เทศบาลปากเกร็ดอัยการเขาจะฟ้องศาลให้ก็ไปขึ้นศาลศาลแขวงศาลจังหวัดนนท์เอานะดูจากข้อหาต้องขึ้นศาล แขวงอ่าศาลแขวงนนท์ คำถามที่ถามมาก็คือ มันยุติธรรมแล้วหรือ ข้างบ้าน เขาร้องเรียนเขาร้องเรียนว่าพ่อค้าไก่ปิ้งอ่ะเขาพ่อค้าไก่ย่างเนี่ยทำสกปรก เขาร้องเรียนเรื่องการสับหมูสับอะไรไปเทศบาลปากเกร็ดเทศบาลก็ไวเหลือเกิน ปรับรายวันวันละห้าพันซะเลย จำไว้ครับค้าขายอะไรถ้าเกิดมีเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบระวังเพื่อนบ้านร้องเรียนไปเทศบาลนะจ๊ะ
นี่นี่คือในมุมมองของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับซึ่งก็ เป็นในมุมมองของนักกฎหมายนะอย่างที่บอกว่าในรายการเนี่ยคือเขาก็ไม่มีความรู้อ่ะมันก็เลยเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยเหมือนเสียงแตกกันอยู่ว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะแก้ไขกันยังไงเพราะชาวบ้านเขาไม่มีความรู้ ใช่ไหมครับแต่แน่นอนว่าต้องแบ่งต้องมองกฎหมายมันก็ต้อง ดำเนินการไปต้องปฏิบัติตามนะครับก็ต้องทำหากินโดยที่ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยอ่าใช่ไหมล่ะเพราะบางทีเนี่ยมันโดยเฉพาะบ้าน ทาวน์เฮาส์เนี่ยมันติดติดกัน การจะไปสับไก่กลางค่ำกลางคืนเปิดเพลงเสียงดังเปิดลำโพงเสียงดังสูบบุหรี่เนี่ยแมงวันอะไรต่างๆแล้วก็สุขอนามัยก็ไม่ได้นะเทศบาลเขาจึงมีการแจ้งเตือนไปและพอไม่มีการแก้ไขเนี่ย ก็เลยเป็นประเด็นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็น case study หรือว่าเป็นกรณีศึกษาให้กับพ่อค้าแม่ค้า ได้เป็นอย่างดีนะครับขายได้นะครับแต่ว่าก็ต้องต้องทั้งกฎหมายอะไรก็ต้องถูกต้องด้วยแล้วก็ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนอื่นครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ